เอาดูลมหายใจ กลับมาอยู่กับปัจจุบัน หายใจลึกๆกันไปถึงท้องน้อยทำตัวสบาย อย่าไปไม่ต้องกดดันไม่ต้องเกร็ง ปล่อย ผ่อนคลายทุกๆส่วน หายใจเข้าลึกๆแล้วก็จินตนาการให้ลมไปถึงท้องหลังท้องน้อยไปเลยผ่อนดื้อลงไปเลย หายใจออก ให้รับรู้ลมออก หายใจเข้ารับรู้ลมเข้า นี่นะครับสภาวะของคนที่ว่า คิดมากคือไปคิดตรงไหนครับไปคิดอดีตไปคิดอนาคตโดยไม่กลับมาอยู่กับปัจจุบันนะครับนี่ผม กำลังให้แฟนผมฝึกที่จะกลับมาอยู่กับปัจจุบันคือกลับมาอยู่กับลมครับ คนที่เป็นทุกข์นะครับก็ปล่อยความคิดนะครับปล่อยจิตไปอยู่กับอดีตนะครับไปอยู่กับอนาคต คือไปจินตนาการตั้งไปสร้างตั้งไว้ ปล่อยจิตเลยครับ ไปปรุงแต่งตั้งไว้เรียบร้อยเม็ดไปปรุงแต่งได้ด้วยได้ครับด้วยความกังวลด้วยความทุกข์ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสุดท้ายมันกลายเป็นสภาวะครับที่มาทำลายเซลล์ในร่างกายเราที่มาทำลายเส้นทางชีวิตเรา ทุกอย่างครับ เมื่อมันกลายเป็นสภาวะในจิตใต้สำนึกมันจะกลายเป็นชีวิตนะครับ และนี่ครับ ผลของคนที่ว่า ไปคิดอนาคตครับไปคิดอดีตที่มันผ่านมาแล้วที่แก้ไขอะไรไม่ได้นะครับสุดท้ายกลายเป็นสภาวะนะครับ สภาวะความเครียดนะครับ เอาหายใจเข้าคุณดูลมหายใจ ให้ล้างไป ลึกไปถึง ล้างผ่อนดื้อไปเลยนี่แหละครับคือวิธีการฝึกนะครับถ้าใครมีผู้ป่วยทางจิตนะครับให้เขากลับมาอยู่ทางลมหายใจได้ครับมาอยู่กับปัจจุบันให้ได้ครับ เพราะสิ่งที่ทำให้เขาเป็นอยู่ตอนนี้ก็คืออดีตและอนาคตนะครับเพราะให้ความคิดไปคิด นะครับจนกลายเป็นสภาวะเศร้านะครับ ตรงนี้ลองทำดูนะครับหายใจเข้าคุณหายใจเข้า รู้ลมหายใจนะครับกลับมาอยู่ในปัจจุบันขณะได้เพราะเราจะได้เลิกคิดอดีตและอนาคตนะครับที่ทำให้เกิดสภาวะซึมเศร้าครับ เราต้องกลับมาอยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะปัจจุบันมันจะไม่มีสภาวะของความซึมเศร้าครับ เอาหายใจเข้าหายใจออกนะครับก็ให้เขารู้สึกดีกับลมหายใจของเขาให้ได้นะครับ และทุกอย่างมันจะดีขึ้นไม่ต้องกินยาครับ ตรงนี้ผมเชื่อเหลือเกินนะครับแต่ถ้าได้กินยามันก็ช่วยไปด้านนึงครับ แต่ถ้าคนปฏิบัติจริงผมเชื่อได้สำเร็จ 100% ก็จะกลับมาเป็นคนใหม่ 100% ครับ เอาคุณหายใจเข้าเรา แล้วก็หายใจออกให้รับดู ปล่อยเวลาเราหายใจออกเราปล่อยสิ่งที่บ่นึกไปเลยพลังงานลบสิ่งลบๆต่างๆเขาออกไปจากร่างกายฉัน นะครับก็ลองทำตามกันดูนะครับอันนี้เป็นวิธีที่ผมทำมานะครับเด็กกับผมเชื่อเหลือเกินว่าคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้านี่ครับ เขาจะไปคิดอนาคตแล้วก็ไปกังวลอยู่กับอนาคตแล้วก็ไปคิดอดีตที่มันเจ็บปวดนั่นแหละครับสุดท้ายมันกลายเป็นสภาวะนะครับก็ลองทำกันดูกับกลับมาทำสมาธิกับกลับมาดูลมหายใจกลับมาเป็นปัจจุบันขณะให้ได้ครับจับความคิดเราให้ได้นะครับผมก็ลองดูกันนะครับเพราะนี่เป็นวิธีที่ผมปฏิบัติมาครับขอบคุณครับ